ไม่มีแอคไม่มีแอคแอควิลเลจศูนย์เปอร์เซ็นต์ใครจะไปเล่น
รู้จัก
ดูดมาจังหวะนี้แล้วบัตรไลท์คอมโบครับอุ้ย คิวเวอร์เชนถอยออกครับเอ็นริวแต่ตีเปิดบัตร ฟงแป่งไปครับผมมาสล็อตเปิดบัตรมาเรียบร้อยฮะ เอาละครับออกสตาร์ทไปก่อนหนึ่งคิวครับผมจากด้านตัวของ เอ็ม จี Trust ครับ ด้านนี้โดนไหมครับแอโร่ไม่โดนครับฟิเลตโยกหลบครับแบบหมอลำ วอร์เซกดึงกันไว้ครับผมโดนสองหนึ่งครับฟิเลต คิวเข้ามารวบใส่ไม่ทันครับผมรถไซออกไปครับ ยมเก็บกันไปครับทางด้านผมเบลตี้รูนครับผมส่วนแจ็คกี้ผมจัดการครับเจเนลแล้วเจเนลเขาจัดการแจ็คกี้ต่อมีรอยแปะไปที่เลียวแนกครับเลียวแนกจะวิ่งเข้าฆ่าตัวตายใน tower ครับ รวบดึงไว้ก่อนครับบุชแบ็ก โดดมาถึงระยะพอดีครับผมตัวมันเปิดครับละลายไปเรียบร้อยได้สมิได้คิวจากด้านเลียวแนกฮะ ฝั่งบนนี้เนี่ยจะเป็นสงครามแบบไม่สิ้นสุดครับรอเรเวลหกอย่างเดียวครับเอนริว เสียบแล้วก็แซนซอผมด้านล่างนี้บวกกันแบบไม่หยุดปาดนั่นคิวตายครับคือโผล่มานี่โดนไวเปอร์หนืดหนืดหนืดข้างๆเลยครับ แซนซอไปก่อนแล้วก็เซนที่วางลงไว้ครับยังไงดีจะอีพิกเซนเตอร์คอมโบไปวอลเทคดึงไว้ครับและอีกทีเดียว ฮิวอัดเข้ามา รอเหลี่ยมบอลไลนิ่งครับมาเต็มๆหลังในเน้นกิ้งยิงย้ำต่ออีกครั้งครับผมกระโดดมายิงแต่ว่าไม่ตายครับฟีเลสครับจัดการหน้าโรของแซนคิงไปได้ครับสกอร์เป็นสี่ต่อสามในเงินของนีออนยังนำอยู่ หนึ่งเค ฮะ บัตรไรเปิดมาครับวอลเซกดึงกันไว้ครับบัตรไรระเบิดมาเพียวดาเมจ ยิงเอคอนครับผมแล้วก็คิวรวบครับโอ้โหคิวจัดการไปฮะ มิเชนถอยครับเอ็นริวบอลนิ่งมาครับยิง บอลนิ่งยังมาต่อวอลเซกดึงกลางอากาศทามมิ่งกับบอลรับเจอวางไว้รวบใส่ด้านของต้นไม้ไม่ทันครับผมคิวหลุดระยะไปนี่เบลอมาไล่ตีมาสล็อตมาสล็อตก็ถอยครับเฟซบุ๊ก มิลาน่าครับมูไลท์ชาโดว์เครื่องมันไว้ครับแล้วก็เอาสวอตตรงนี้ครับคลิปไม่เกิดแถมยังส่องได้เลยฮะ เซนที่เปิดมาจังหวะนี้ครับแอโร่ไปบอลนิ่งไม่ได้เจออีพิกเซเตอร์ย้ำต่อครับ เบอร์โรไซด์ผมแอโร่คอมโบฮะ เอ็ม จี ทัชกำลังเป็นแสงเยชาครับแจ็คกี้ครับโอ้แต่ พี เอ ขยับเป็นเดโซเรเตอร์ครับ ส่วนใน phase ต่อไปก็จะเป็น บี เค บี ฮะตาม step item ของด้านนัสมีครับ พี เอ ใกล้สุดตอนนี้เลียวแนกครับ กด skill Moonlight Shadow เบลอทุกอย่างครับเข้าไปสำรวจฮะ เซนที่เอาสวอตตัด smoke ไปครับ ulti เด้งมาครับแทงหมด arrow ยับลงต่อฮะ ยังไงครับหักบอร์ดทิ้งไปบอลแล้วพิษใหญ่เดือดไปเลยครับไซเดอร์เลียวแนกเรียบร้อยฮะ มีไซโคนก็ตัดไว้ครับบัตซิเกอร์โดน body block เอทอสดึงจับล็อกไว้ก่อนครับผมแล้วจับรวบมา บัตรไรครับผมใส่เปิดเข้าไปแต่เลื่อยปาดแรงจัดครับผมทางด้านของเฟียเลตเกือบตายดึงด้าน พี เอ ไว้ก่อน มีคนทำ damage ช่วยกันไหมเอ่ยเมตามอร์ฟอร์สียิงใส่นัสมีนัสมีตายครับ แจ็คกี้ครับผมจ่ายเมตามอร์ฟไปแล้วลุยต่อเลยหรือเปล่าก็จะได้ tower เสริมไหมแต่เข้าไม่ได้ครับ stun ของทางฝั่งนะนีออนแน่นจัดเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนคนนี้เขารออยู่นะครับฟลิงเดกเกอร์แล้วก็อีเปกเซนเตอร์ฮะ ไม่กล้าเข้าด้วยครับ เอ็ม จี ทัชครับไม่มีอะไรพร้อมทั้งสิ้นครับผมรอ counter attack เดียวฮะเฮ้ยเปิดมาจังหวะนี้ครับผมจับล็อกใส่นะผมแซนคิงแซนคิงระเบิดก่อนเลยหรือเปล่า Sharpshooter ยิงปิด passive ฮึบ เข้าไปครับผมเต็มข้อผมแต่ว่ามีเวลาอยู่ไม่มาก มีเวลาอยู่ไม่มากไซโคนครับผมหลบกันไว้ครับบัตรไร้ระเบิดมาเอสทอสครับผมจับล็อกทันหรือเปล่าไม่ทันบอลไลนิ่งก็มาสุดปลอกครับผมดึงใส่ด้านของฝั่งครับตัวทิมซอทิมซอตายผมเอสทอสจับล็อกไว้ที่ด้านผมมิลาน่าจะโถมย้ำต่อหรือเปล่ามีดลอยแปะไปใส่คิวครับคิวโดนพิษพิษแล้วลวงฮะบัตรไลวางไล่ใส่เจเนลเจเนลถอยครับสโมกหลุด รวบไปไม่ทันครับผมแล้วไซเลนมาดึงย้ำต่อ ยิง Sharpshooter ไปครับผมแต่ไม่ตายครับ damage ไม่พอแล้วนี่ครับมาจากด้านหลังครับโมโนไซเสียบไปไม่โดนนั่นเฟียเลสฮะ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to
ลีโอแนก ลีโอแนกครับผม ulti เด้งมาครับ ไซโคนตัดไว้ไม่ให้รีเลือดครับผมแล้วก็ arrow มาเต็มๆมีดลอยแปะคิดเข้าตีเยี่ยวต่อลีโอแนกตายครับ พิษใหญ่ใส่เข้าไปส่วนด้านของเฟเลสก็ warp กลับไปแล้วทิมเบอร์เชนครับไล่ต่อที่ฮูดวิงครับระเบิดป่าฮูดวิงเลยครับทิมเบอร์ซอครับ
Thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ไปเรื่อยเฉือนกระชากไปครับไม้เบื่อไม้เมากระรอกน้อยกับไปเรื่อย เสียเปิดมาครับบัฟโลกช่วยไว้ก่อนกิ้งหลบมีดไปดึงไซเดนบัตรไลท์ผมตัวแตกครับโยปัช
Radiant's middle tower is under attack.
เอ้าโดนสวนครับด้วยโรตันออบเสียบมาสองจังหวะนี้ครับ ulti แล้วก็รีบบัฟโลให้ด้านเฟียเลสครับเฟียเลสจ่าย บี เค บี ไปแล้วด้วยครับส่วนอัลบอดอนเดินไม่ออกแล้วก็ตายไปครับ ulti หมดครับผม วูดวิงก็มาเป็นอินเทอร์เลนครับจะได้ใช้ skill หนึ่งสองง่ายครับ เปิดผ่านมาโบยนั้นไปตีนั่นเฟียเลสเฟียเลสกัดฟันดึงครับผมเฟียเลสไม่ไหวครับทางด้านเรียวเนี่ยก็เข้าไป buff ช่วยไม่ทันครับผมระยะมันไกลเกินฮะตี critical ไปพันสามหายไปอีกหนึ่งครับ ตอนแรกใช้ดีบิวมันเหมือนเป็นคำหยาบของรัสเซียอะไรสักอย่างไม่รู้ฮะ
Do Radiant want their middle tower?
ที่ caster เขาถามว่าทำไมต้องใช้ชื่อนี้ครับผมเลยก็เลยเปลี่ยนเป็น ซี ดี เอ็ม บอลเล่นนิ่งกว่าก็มาซันเดอร์ได้ทำผมแจ็คกี้ครับผมมังกี้คิงบาร์มาส่งแต่ว่า พี เอ ก็ไคอยู่ครับ พี เอ ก็ไคอยู่แล้วก็ไม่มีคนช่วยแจ็คกี้ผมปั๊บโล่ไปแล้วครับซันเดอร์ก็ไปหมดเหมือนกันครับเรียบร้อยฮะยืนได้นานกว่าเพราะว่าทางด้านตัวของฝั่ง พี เอ เขามีครับ บี เค บี นั่นเองครับ ulti หนีไปก่อนครับลีโอแนก ลีโอแนกโดน stun เสียบไว้พิษลอยหนืดมาเรื่อยๆผมลีโอแนกตายแตกสี่ครับตอนนี้ทางด้านตัวของฝั่ง เอ็ม จี Trash ครับ ของมาไม่ทันนะครับ ไม่มี บี เค บี ยืนไฟครับผมเทเลเบตและโดต้าเป็นช็อตเดียวหรือเปล่าครับเนี่ยเกม โอ้ my เคลือบ tower ไปก่อนครับทางด้านของ เอ็ม จี Trash ครับผม
Are going to let that middle tower fall?
โอดวิ่งดันล่างรอก่อนครับ ไปกันบ้านก็ไม่ได้อะไรครับตอนนี้เพราะว่า โดนแซนคิง stun เดียวตายเลยครับ ได้ tower มาแล้วก็ถอยครับโอบีนีออนครับเอาไปก่อนครับนาทีที่สามสิบนะฮะ อิ่มๆเลย
Look at Dire's bottom tower, Jack.
สงสัยต้องดับสู้ต้นเกมแล้วมั้งเนี่ยฮะ ไอ้ซอสเด้งกันไปครับผมมาสล็อตครับ ได้โล่ไปก่อนครับยืนมองครับแอโร่ผ่านไปครับติดล่างปอมแต่ว่าโดดตีมาสล็อตตายเลยครับ คือ damage ของเดินบัตรซิกเกอร์ทำยังอะไรไม่ได้ผมไม่ได้เล่นต้นเกมฮะ บาแรกหายไปหนึ่งช้าผมไหลตรงกลางต่อเลยหรือเปล่าครับ เหมือน power team fight จะสู้ฮะ
See Radiant's
มูไลชาโดเปิดมาเอาสวอตเซนทรีไว้ครับผมคุมวิชั่นมารับเจอร์วางลงต่อที่ ซี ดี เอ็ม ใส่สเคปนั่นเองครับผมปามีดมาผมละลายเลยครับบาสล็อตจับรวบตึงมาสามครับ ความหวังอันเดือดดาล บี เค บี ยิงยิง พี เอ ไม่เข้าเลยครับผม damage รีดมาไม่ทันไม่มีคีย์ใหญ่ครับแต่ไอออสการ์ดี้ก็มาเต็มแล้วครับตอนนี้ไล่เลยครับทางด้านของเอ็นริว stun เสียบสองมาละลายไปหนึ่งครับเปียเลสครับและฮูดวิงจะกลับส่วนด้านอับดอนก็จะกลับครับผมวิ่งไล่ล่าต่อที่เทเลเบตเทเลเบตวิ่งยาวๆไปฮะ flicker ไปด้านหน้าผมเรื่อยๆครับและชีวการไล่ตามตามต่อด้วยเฮกกลางอากาศมาจากวันนี้ออกเฮกมาแล้วครับทิมซอรวยจะจัดไล่ตีใส่แจ็คกี้แจ็คกี้จะหันมาซันเดอร์เบอร์โรไซเสียบมาไม่ให้ซันเดอร์และแอโร่ตามย้ำต่อเรียบร้อยครับทีบีตายครับ เสียเมตามอร์โฟซิสไปด้วยหมดแล้วโรชาเกิดด้วยครับตัวที่สามแถมรีเฟชเชอร์
Radiant's middle tower is under attack.
จับรวบมาครับรวบย้ำต่ออีกทีครับไม่มีคนย้ำ damage อยู่แล้วครับ cooldown Metamorph อยู่เลยฮะคือไม่มีขี้ใหญ่ก็รีด damage ไม่ทันอยู่ดีครับเทอร์เบดฮะ โอ้ย พี เอ นี่คือของไปแบบทะลุแล้วกรอบแบบสามสิบกว่าฮะ สามใบมีดลอยไปครับกระจุยกระจายพยายามจะบดเอา mega creep ว่าต่อนี้ เดี๋ยวมาเชนถอยครับเอ็นริว มีดลอยมาครับ ulti เด้งเลยครับพันหน้าเปิด บี เค บี เดินใส่ครับตีสดตีเปื่อยมาครับเปียเลสตายไปเรียบร้อยผมทางด้านนี้ก็เสียจริงครับทางด้านฝั่งแฟนทอมแอสซินฮะ ขอกันไปจังหวะนี้เอียวดินเด้งครับผมส่วนมาสล็อตก็เอียวดินเด้งครับ สามใบมีดนี่แรงจัดๆครับทางด้านของเอ็นริวพยายามจะเปิด map ฮะ ไล่ไปเรื่อยๆครับผม
The Radiant now have mega creeps.
mega creep แล้วครับผมนีออนครับ Epicenter ครับเขย่าไว้รอฮะ พยายามเคลียร์ครับผมสิ่งปลูกสร้างรอบๆครับเดคอเรตฮะ ปัดไฟมาครับ
Is Pirate going to
ไวเปอร์พิษนี้ก็เดือดนะครับเนเธอร์ท็อกซินส์
last long?
รวบใส่ด้านตัวของฝั่งทิปซอก็ไม่ไหวครับตอนนี้ รีเฟคชั่นเปิดมาครับพยายามจะไล่ครับ นี่ก็ตีบ้านครับนัสมิกระโดดเข้าใส่ครับผมแล้วก็ตีครับลงไปที่นี้เฮกเปิดมาแจ็คกี้ครับผมเมตามอฟยิงไปครับออินตีบ้านแตกอยู่ดีฮะ ดีออนชนะไปก่อนครับในเกมแรกครับ โอ้ ไม่ทันจริงๆครับผมใส่สุดทุกอย่างแล้ว จี จี ครับ